สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับรถยกสูงไฟฟ้ารุ่น CQD15R ยกหนัก 1.5 ตัน ยกสูง 2,500 mm ที่มาพร้อมกับ Special Function เพื่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพสูงสุด
และสำหรับรถยกสูงไฟฟ้ารุ่น CQD15R นี้นะครับ มีหน้าจอแสดงสถานะการใช้งานแบบ LED Screen ที่ชัดเจน ตัวหน้าจอนะครับก็จะแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่คงเหลือ โหมดการขับเคลื่อน และจำนวนชั่วโมงทำงาน โดยรุ่นนี้นะครับจะรองรับโหมดขับเคลื่อนถึง 3 แบบ มีทั้งโหมด S หรือ Speed รถจะขับเคลื่อนที่ความเร็วปกติ โหมด E หรือ Eco รถจะขับเคลื่อนด้วยความเร็วที่ช้ากว่าปกติ และโหมด C รถจะขับเคลื่อนได้ในระยะใกล้โดยไม่ต้องหักแฮนเดิล และสิ่งที่รถยกสูงไฟฟ้ารุ่นนี้พิเศษกว่ารุ่นอื่นๆ คือ ปุ่มควบคุมงา ผู้ใช้งานสามารถควบคุมความเร็วขึ้นลงของงาได้ตามความต้องการ โดยลักษณะการทำงานที่คล้ายกับคันเร่งรถยนต์เลยครับ จุดไฮไลท์ของรุ่นนี้ที่พิเศษสุดๆ คือ ผู้ใช้งานสามารถขยับงาซ้ายขวาได้ คว่ำหงายงาได้ ยืดงาเข้าออกได้ โดยรถยกสูงไฟฟ้ารุ่นอื่นๆ จะไม่สามารถทำเช่นนี้ได้นะครับ มาดูกันต่อที่ฐานรองยืนขับรุ่นนี้นะครับ ฐานรองยืนขับจะมาพร้อมกับสปริง ข้อดีคือเจ้าตัวนี้จะช่วยลดแรงกระแทกกับผู้ใช้งานในขณะขับขี่ได้ดี บริเวณการ์ดกันตกเราจะมีระบบเซ็นเซอร์ เมื่อกางการ์ดออก รถจะสามารถขับเคลื่อนได้ที่ความเร็ว 100% หากไม่กางออกความเร็วจะเหลืออยู่ที่ 70% ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้ใช้งานขณะหักเลี้ยวครับ สำหรับการทำงานภายในรุ่นนี้จะใช้กล่องควบคุมชนิด AC Motor ซึ่งมีประสิทธิภาพดีกว่า DC Motor ด้วยลักษณะโครงสร้างที่ไม่ซับซ้อน จึงช่วยประหยัดค่าบำรุงรักษาและมีความแข็งแรงทนทานมากกว่าครับ นอกจากกล่องควบคุมชนิด AC Motor รุ่นนี้ยังมีมอเตอร์ปั๊มขนาดใหญ่ที่ให้พลังงานมากกว่ารุ่นปกติทั่วไปด้วยครับ และนี่คือชุดบล็อกบาวสำหรับควบคุมระบบยกขึ้นลงทั้งหมดครับ เพื่อช่วยป้องกันแรงกระแทกและความเสียหายต่อชุดเกียร์เมื่อขึ้นเนินหรืออยู่ในพื้นที่ขรุขระ เราได้ใช้สปริง support เกียร์เพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวรถครับ เรื่องการชาร์จแบตเตอรี่ก็ไม่ยุ่งยากครับ เพราะรถยกสูงไฟฟ้ารุ่น CQD15R สามารถชาร์จได้กับไฟบ้าน พร้อมเซ็นเซอร์ตัดระบบในกรณีที่ผู้ใช้งานลืมปิดสวิตช์เพื่อความปลอดภัยสูงสุด ยกของ ลากของ เคลื่อนย้ายของ ไว้ใจ DLX